ตอนนี้เราอยู่ที่ เซนเนอรี่ฟาร์มนะทุกคน
เป็นโรงแรมฟาร์มเลย
มีโรงแรมด้วยมีฟาร์มแกะด้วยใช่ไหม
ใช่ผสมตัวกันเป็นผสมกัน
ก็ดี
ตัวเข้าครับ
แม่ดูนั่น
หนักไหมลูก
กี้ลองชิมดูซิอร่อยไหม <laughs>
นี่ถือให้ ย่า
อ่ะ
แย่งอุ้ย นี่ก่อน
ดึงแรงดึงแรง เอว
ยังไม่ได้
อะไร
ทำอะไรเลยเกี้ยเอ้ยมาเอาที่ป้าย
ไหน ดำไหน
เนี่ยแหละมาตรงเนี้ยแหละมันก็มา
เดี๋ยวมันมาหาเองมันเห็นแล้ว
ใช่เดี๋ยวมันก็มา เชื่อเถอะ แต่แกมาแล้วขี้เห็นปะขี้มันมาแล้ว มันเดินงกงกงก
ไปดึงอัน
ให้ทีละอันเพราะเราจะได้อยู่กันนาน อีทีทีทีละหมด
นุ่มไหม นุ่มสุดๆเลยนะ
ไม่งั้นมันไม่ไหวหรอก อันเนี้ยได้ลูก อ่ะอันเนี้ยจับได้แต่พี่อย่าไปจับตรงนี้แล้วเวลา
นี่นะคะนำบัตรไปยื่นรับนมกับพี่เขาทางขวามือได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปให้ตรงไหน เออลูกจับไว้ เออ จับไว้จับไว้ไม่ต้องกลัวป้าอยู่เออเออ สู้กับนางหน่อยเออ เก้มองกล้องกับแม่หน่อยยิ้มหน่อยลูก นี่นะมือฝั่งเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเจ็บอ่ะเออนี่อ่ะ อ่ะ
ยิง
ดูก่อนหนึ่งนะ
ยิง โอ้เก่งมาก
เอาใหม่ นี่โดนไหมไม่โดน
นั่งกันใกล้ๆเลยค่ะฮัลโหลทุกคนชัดไหมคะชัดแล้วเนาะฝั่งเนี้ยฝั่งที่ครูออนยืนเนี่ยเลี้ยงเขาไม่ต้องไปวิ่งตามเขานะสั่งเขาก็พอรอบที่สองตามมาจากรอบที่สามโอ้โห
กินไอติมแล้วเป่าลม
โอ้เย็นจริงด้วย เย็นฟันหรือเปล่า ฮะ เย็นฟัน นี่จับไปปลายอย่างนี้สิ จับไปปลายอย่างเงี้ยแล้วก็โยนไป ลูกหนูไม่เล่นน่ะ
นะกี้เลือกกี้เลือกอะไรนะ
แค่น้ำแข็ง
ฮะอ๋อชานมไข่มุก
มันจะลงได้ไงล่ะ
ไอ้
อันนี้กินได้ยังเหรอคะ
โอ้ย จูน จูนเหลืออันเดียวได้ยังไง
อะไรได้เหรอ
เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
หมดแล้วหมด
มากมายหลายตัวเลยนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนนี้ก่อนเลยเออเลยนะครับเป็นกายกรรมมาเลยค่อยๆมาครับพี่เรือครับแต่ว่าวันนี้อาจจะมาไม่ครบครับมาเป็นบางส่วนเท่านั้นสองสามสี่ ห้า สามรอบนะครับใครจะถึงก่อนวิ่ง ที่หนึ่งอุ้ยผ่านมาได้ผ่านมาได้โอ้ยเอวดีมากผ่านมาทุกเสาเลยเอาละครับที่อันสุดท้ายสูงสุดเลย ขาได้สั่นหมดแล้ว พร้อมยังหนึ่งสองสามครับขอสวัสดีน้องฟ้าเลยครับไปแล้วตกตัวขนาดนี้ขาก็สั่น มาต่อเลยดีกว่าครับพี่เออข้างหลังหลังคาแล้วลูกไม่ต้องขึ้นอันนั้นนะเอาแค่นี้พอโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อไม่ balance ด้วยนะครับไปแล้วขากลับไปกลับตัวไปหนึ่งรอบครับ เอาแล้วจะกล้าไม่กล้าครับเฮ้ยเอาจริง รอบเพื่อความชัวร์รอบที่สองมารอบที่สองยังไหวไหมเอาแล้วรอบที่สอง
มันขนไหม้หมดแล้ว
ข้ามไปเลยโอ้โห
ไนกี้พาแนะนำห้องหน่อยครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ทิวเขากรีนวิว มีหมีเหรอ เตียงที่แข็ง แข็งขนาดไหนอะทุบดิ
ชอบการรีวิวของกี้มาก
เตียงที่แข็ง
แต่งหน้ามั้ง
ก่อนนะว่าจะไปที่ไหน
น้ำสองขวด
ไป จากตรงนี้
ต่อไปที่หนอน
จากตัวม่อนไข่ก็จะไกลจาก
อ่านที่มีเชื้อราหรือเปล่า
อ่างที่มีเชื้อรานิดหน่อย
ที่ว่าเบนรถอะ อัปเดตอยู่มีสถานะ หน่อย มานี่ หน้าสวนเรา
ดูเนื้อปลาสดมาก ชิ้นใหญ่เวอร์
แปดกิโล
เออ เรากำลังจะไปตลาดโอ๊ะป่อยกันนะทุกคน เพราะว่าที่นั่นน่ะ
มีของเยอะไหม
มีอาหารเช้า จริงๆที่โรงแรมก็มีอาหารเช้านะ แต่เราจะไปทานที่ตลาด แล้วก็ที่สำคัญเลยเราจะไป ไปตักบาตร
อร่อย ตักบาตรคืออะไร
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะ เดี๋ยวจะพากี้ไปตักบาตรครั้งแรก
เอ้า
กี้ยังไม่เคยทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คนเยอะมากเลยอ่ะ
กินถูก
เปิดเจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปซื้อ ไปซื้อสังฆทานเอาไว้ถวายพระก่อน
แม่มันน่า
เนี่ยมาใส่บาตรพระ ชุดตักบาตร สี่สิบเก้า บาท รับเฉพาะเงินสดไม่มีสแกน ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อย บาท ซื้อดอกไม้ไป ยี่สิบ แล้วจะซื้อชุด สี่สิบเก้า บาท นี่ไงเดี๋ยวหนูก็เสียบเข้าไปในนี้ อือฮึ เอาว่าไหนถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหนล่ะ
เลขา ท่านเลขา
ถ้าใครรอคิวไม่ไหวนะ ก็มีหลวงพ่ออยู่ตรงนี้เหมือนกัน
นูนเอาไหม ไม่เอา
มันคืออะไรอ่ะ
เอาสามชุดค่ะ อ๋อ แต่คือสแกนไม่ได้
มันคืออันนี้เหรอคะ คือร้านหมูปิ้งคิวยาวไปถึงตรงนู้นนู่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 นหน้าร้านนู้นเลยอ่ะ เราก็เลย ร้านหมูย่างแล้วกัน ร้านยำหมูย่าง เนี่ย ปิ้งหอมๆเลยอ่ะ
ยำ อะไรอ่ะ
ชื่อร้านว่าอะไรนะลูก อุ้ยอุ้ยอ่ะ
มั้ง
อะไรเอ่ย ข้าวเหนียวเหรอครับ
ไม่จริงไม่น่าใช่นะ
<laughs> อันนี้หมูลูกทานกับหมูนะ อืม
เฮ้ยดูข้างล่างสิ
น่ากลัวไหม
น่า น่าชมวิว
ชมวิวสวยนะ
สวย โอ้ my god เอาลูก
เก้าโมงเช้าเรามาถึงบ้านหอมเทียน
บ้านหอม อ๋อแป๊บนึงนะ
ค่าเข้าคนละหกสิบ เราหนีมาจากโอ๊กป่อยเพราะคนเยอะมาก <laughs> มาถึงบ้านหอมเทียนดูเงียบสงบ ดูเงียบสงบมาก เทียนใช่ไหมเหมือนเทียนภาษาบ้านเราไหม ไม่ว่าเหมือน น่ารักอ่ะ
กระดาษทิชชู่มาจับเลย
ไหนอะ
จับ
ไม่ใช่ <laughs> มันกระดาษย่น กระดาษย่นครับ
มานี่ มามานี่เลยมาดู ไม่อยากกินหมัก ไม่มีขาย
มีร้านส้มตำด้วย วันนี้ตากี้จะพาแม่ไปไหนครับ ไปทำเทียนนะ ปากี้เข้าไปเลยลูก เข้าไปข้างในเลย เรียนทำเทียนนะ
ไปไป
ปั้นแกะตัวละสองร้อย ปั้นอัลปาก้าตัวละสองร้อย พี่เอาตัวไหน นี่มีแกะกับอัลปาก้า
แกะ แกะ
เอาแกะเหรอ โอเค
ปากกาคืออะไร
อัลปาก้าคือตัวคอยาวๆวะ
ไม่รู้ ไปด้วย
ตอนแรกมันก็จะแข็งเห็นไหม เดี๋ยวพี่เขาก็จะกวนให้มันนุ่มๆ
มันนุ่ม
พี่เขาตักมาให้เป็นก้อนๆ
เอาไปใส่น้ำ
อย่าเพิ่งจับกลางตัวอย่างนี้นะครับอย่าจับขาอย่าจับหัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหักจับแบบนี้นะ อ่าวิธีทำขนก็ หยิบมาก้อนหนึ่ง แปะลงไปเลย ไม่ต้องปั้นนะ ปลายเล็บจิก เลี้ยงลงมา ไปไปนอนเต็นท์ไป
แกะกี้เริ่มสวยแล้วอ่ะทุกคน
อยู่ที่เราใน